ครับวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเป็นวัน ที่จัดงานสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และก็เป็นการรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ ถือโอกาสเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับ ประชาชนชาวไทยได้รู้จัก โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าของเรามากขึ้น นะฮะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวน ให้พี่น้องชาวไทยนะครับ ได้มาร่วมมือร่วมใจนะครับ บริจาคทุนทรัพย์ นะครับเพื่อไปสนับสนุน งานของมูลนิธินะครับในการจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์รวมทั้ง ทุน ให้การศึกษากับบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งการเอื้ออาทรต่อผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสนะครับครับก็มีทั้งการ ประชาสัมพันธ์นะครับให้รู้จัก กับ กิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาลนะครับพัฒนาการของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะฮะเราได้ผลิตทั้ง นักเรียนแพทย์นะครับให้เป็นแพทย์ที่มีคุณภาพนะครับเราได้ฝึกฝน บุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลนะครับหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับปัจจุบันเรามีการเปิดอบรมสาขาเฉพาะทางกว่า ห้าสิบ สาขาด้วยกัน นะฮะแล้วก็มีการพัฒนาเป็นศูนย์ความเป็นเลิศหรือที่เรียกว่า Center of Excellence นะฮะไม่ว่าจะเป็นศูนย์สมองศูนย์โรคหลอดเลือดหัวใจศูนย์มะเร็งนะฮะศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะนะฮะศูนย์ส่องกล้องโดยทางการแพทย์และก็ศูนย์เวชศาสตร์ทหารครับ โลกหมุนค่อนข้างเร็วนะฮะวิทยาการหมุนค่อนข้างเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแพทย์ก็ต้องตามไม่ทันนะฮะ ในบางครั้งเนี่ย เงินทุนสนับสนุนจากทางรัฐเองก็ดีนะฮะจากกองทัพบกก็ดีนะครับเราเราก็ได้รับตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ในบางกรณีหากเราต้องการวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มี ความทันสมัยมีไฮเทคโนโลยีนะฮะ เราอาจจะจำเป็นจะต้องพึ่งพานะครับ การสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับที่มาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ บริจาคทุนทรัพย์ให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเรียนเชิญท่าน พีรพลเลยครับ
ครับก็ ช่องทางแรกเลยนะครับง่ายคือถ้าท่านมาที่โรงพยาบาลก็สามารถที่มาที่สำนักงานมูลนิธินะครับซึ่งอยู่ตรงนี้เองนะครับหรือว่าจะบริจาคที่โต๊ะบริจาคด้านหน้าโรงพยาบาลก็ได้นะครับหรือโทรศัพท์มาโดยตรงนะครับเออผมผมจำเบอร์ไม่ได้ <laughs> นะครับแล้วก็หรือว่าเรามี คิว อาร์ code นะครับท่านก็สแกน คิว อาร์ code แล้วก็บริจาคได้ตามนั้นเลยนะครับซึ่งเงินบริจาคของท่านนะครับปีนี้เราก็เพิ่งได้รับอนุญาตมาให้ให้สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่านะครับท่านที่บริจาค สองพัน บาทขึ้นไปนะครับก็สามารถ ได้รับสมนาคุณจากเราโดยเป็นกระติกน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับซึ่งเราก็ยินดีมอบให้กับผู้ที่บริจาคทุกท่านนะครับก็ขอเชิญชวนให้มาเป็น ส่วนหนึ่งนะครับทำบุญกุศลนะไม่ว่าจะเป็นในวันสำคัญของชีวิตท่านหรือในวันสำคัญของผู้ใกล้ชิดนะครับก็มาทำบุญร่วมกันได้นะครับก็บุญบุญกุศลนี้ก็จะย้อนกลับไปสู่ท่านให้มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับก็ได้ตลอดเลยครับมาเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นเลยนะครับครับ
ค่ะถือว่าวันนี้ก็มาร่วมงานเนาะแล้วก็อ่ามารำลึกถึงนะคะรัชกาลที่หกนะคะแล้วก็กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าร่วมเข้าปีที่เจ็ดสิบแล้วนะคะก็ดีใจที่ได้เป็นกระบอกเสียงละกันนะคะในการช่วยเหลือเอ่อเรื่องเอ่อสมทบทุนนะคะถ้าเกิดใครอยากร่วมบริจาคนะคะเพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าอ่าร่วมพัฒนานะในวงการแพทย์ต่อๆไปยังไงก็ช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน
จริงๆ ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับผมก็เป็นโอกาสดีด้วยครบรอบ เจ็ดสิบ ปีด้วยในวันนี้ครับยังไงก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ยร่วมเข้ามาบริจาคกันเยอะๆครับผมกับมูลนิธิยังไงทุกบาททุกสตางค์เนี่ยได้ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแน่นอน
ครับก็ อยากเชิญชวนนะครับผมทุกคนที่อยากบริจาคนะครับผมช่วยช่วยกันนะครับผมเพราะว่า ทำบุญกับโรงพยาบาลเนี่ยห่างไกลโรคนะครับแล้วก็แชมป์ก็ได้ร่วมบริจาคเตียงแพทย์หนึ่งเตียงด้วยนะครับผมก็ อยากจะแจกจ่ายบุญนี้สู่ทุกคนนะครับผม